แต่ใส่เด้สบายดีพี่น้อง
ลูกอยู่แท้กับบัวขาวอยากขึ้นลูกอยากขึ้นแล้ว
สบายดี FC ทุกคนพี่น้อง กบน่ะเสื่องกินเด้อ
อืม
บ่มีน่าจะกินดอกลูก
กบ
เสียงตีกลองทุ่มๆพี่น้องเอ้ย ตีกลองคนลงโฮมบ่แม่
ที่บ่บอกแล้ว
บอกบ่ตาย
บังแล้วหาเขาบัง
เจ้าน่ะ เจ้าน่ะก็ประกาศบ่ฮะ
บางเป็น
ยินแม่ยายสอน ว่าหลวงปู่ในวัดเสียล่ะพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นผัดบุญบ้าน อุ้ยเปลี่ยนแบบกระทันหันเลยอีหยังก็เดะ ตะกี้ว่ามื้อฮื้อ ตะกี้ว่าวันนั้นตะกี้ว่าวันที่7ค่ำว่ะเขาไปว่ามาแม่นมื้ออื่นนี่พี่น้องเอ้ยบุญบ้านน่ะ
มามา อืม อืมให้มันเบิดเด้อ
ยายพ่อก็มาเสียอีกเสียบางหนึ่งนี่ว่าซะ
กราบสบายดีพี่น้อง
ได้ยินยายสอนนั่น
สบายดีปะลุงกินกับน้ำลูกนี่เด้อ
อืม
ได้ยินแม่ยายสอนนั่นเสร็จบอก พ่อเฒ่าบอยพี่น้อง
อืม
พ่อเฒ่าบอยแสดมาบอกเฮาต่อ
อืม
ก็ได้ยินเสียงเขาจับตีกลองเมื่อกี้นี่
ตีกองตีโป่งน่ะ
บ่
ทั้งโป่งทั้งกองหมดนี่บุ้มบุ้มบุ้ม
คันตีนั่นนี่ละแม่นหรอบ่พอ
เราทรมานมาถึงตึกแล้ว
เห็นอยู่บ่เนาะพี่น้อง สูดกล่องก่อน
ใช้กบไว้เมื่อกี้ดิ
เสื่องกินเนี่ยว่ะ
ดับปาก
ฮะ
คือบ่ให้ย่างเห็น
มันเปื้อน
เอาไว้ทางพูดคุยง่าย นะ
ยกไปสบาย เอาเด้อฉุบเพชรได้มื้อนี้
มาเด้อร้อยกินข้าวน้ำพอเด้อเด็ก ทุกเฮ็ดได้ลูก
อืม แซ่บแท้
พี่กระโดดเป็ดเลยเขาปีกว่าไห้
อืม
หัวชาบียังหมดเลยปิ้งพี่ยังอยู่ตู้เย็นกับโอ่ง โอ่งหนึ่งมากเลยเงิน
หัวใจเลยครับ
หัวใจอยู่ล้างตู้
มาล้างตู้นะครับมา มาปอง
หัวใจมารับหลัง
หัวใจถั่วแจว
เจียวไม่ใช่เจียวขว
อืม
มันหยาบเลย
เบิ่งก่อน
อืมกวางกระยำจังแล้ว
พี่ยังไม่ได้ยินประกาศเนาะ
จ้ะอังเบิ้ง เอาสิปากกา
เราบ้านเบิร์ดบ่จ้า ปัญหาคือเงยละเมออยู่บ่จ้า
อืมว่าตีกลองตียังหัน
ให้คนลงไปเบิ่งค่ะเด้
อืม
ไปเบิ่งไปโฮมกัน
อืม ก็เรียกวิ่งง่ายเรามากเลยใช่ไหม
เออ เชียงพ่อใหญ่พาย เรียบร้อยแล้วแพ้ชีวิตแล้วพี่น้อง เอาไว้จะขึ้นมาไหมครับพอ
ปลายขึ้น
อืม
เพราะคนก็เป็นเดือน
อืมส่งให้เรื่อยเลย พี่ว่าให้เป็นปีเนาะ
อืม 3 เดือนลง
เดี๋ยวเสียประกันภัยกันนะ
<laughs> เรื่องแล้วเขา เราเขากันไว้บ้าน
อืม
ประกันภัยอยู่บ้าน
ก็ภายในคู่ก็ต่างหาก
อืม มีจอประกันภัย
อืม
เอาเงินนะโลกคือเก่า
มรณกรรม
คือว่าหน่อยนะฮะ
ครับ มันผูกบ่พังกับบ่ได้ยินสำแนม
อืม
จนแรงจนง่ายเนาะ
อืม
เดินลงเลยนะเฮ้ย ออกต้นงานโยม อย่างของเขาเอง
ดอกแก่แห้งกับแก่
ใช่แล้วนะ
ห้ามแกหนุก
หนาวแกงหนุกเจ้า กินน้ำกันอยู่ก็ลืมบ่
อืม
อิหยังเดี๋ยวนี้
เอามาก็ขอ หาหวนเขามา
ใจ
เพื่อให้ได้จากห้องหมุน
อย่างเรื่อง
อิ่มแล้ว บ่เห็นกินเบิดขัง เอาโขกเข้ามาเลยครับ
ตอนนี้กระบุกกระบับนะ
แม่กินข้าวเจ้าเสียเดียวนะ
เอาโขกมาเลยครับ
จะขึ้นมาก เออกินอันนั้นอันนี้ กระเถาะกระท่านไปหลดอิ่ม
มันจะได้อิ่มไหม
ไปจิ้มแขว
ไปกินน้
แข็ง ดอกดอกเด็กๆเริ่ม
ดอกแข้งก็ไม่วะ
ก็คือกำผึดนะ
เรื่องมันมาแกง เขาดื้อเขาเลยว่าเรื่อง
บ่อยากแกง
เรื่องไม่เฮ็ดอ่อน
หนักให้อ่อนนั่น
นี่นะสุกอยู่นี่นะ บ่อยากแกงยังบ่อยากชุบ
เมียจะควบมันจบไว้ลูกชายอีกกู
เราไปเอาโกบดีกินเด้อ
ก็อย่างนี้นะ
ไปลองกินนะ คนเดียว
อะไรเขา
กินเนี่ยค่ะเอานะ
กินไม่มาค่ะก็เลย
เอาวะ เป็นอะไรมันที่กินข้าวนั่น
เจ้าหายเจ้าหาย ไอ้มันดึงมือกูมันดึงหัวโหลด
มันน่ะว่า7 คืนนะแม่ยังพอบ่
อืม
7 คืนทั้ง10บ่
อืม7 คืน8 9 คืน10 คืนแล้ว
ต้องเบิ่งนะ
10 ปลาย
พอพอพอ
มันเรียกเขาเรียกพอ
เนี่ยพอแล้วเขาจะหามือเอง
อืม เอาให้ยัง
ร่างกายก็4-5 มื้อ
จับ
4-5 มื้อแล้วก็
No.
โน่
อย่าเหยียบกว่า
เยี่ยมยังนะขนม
อืม
มันไปกินข้าวลายทำไม มันแสบเลยนี่
อืม
กล่องกับพี่น้อง กินหวามเอาหวามเอา มันแสบโพด พอกันคลิปหนาได้อพี่น้องสบายดี
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป่าลุง